วันก่อนไปร้านเหล้าญี่ปุ่นมาเธอ ฉันจำเอาเมนูนี้มาทำโคตรอร่อยเลยคุณนาวัตถุดิบหลักก็คือมีกึ๋นไก่นะคะสองร้อยกรัม แล้วก็ต้นหอมญี่ปุ่นนะคะหนึ่งต้นแบบนี้เลยมาทำไปพร้อมๆกันเลยซื้อกึ๋นไก่แบบที่เขาทำสำเร็จรูปมาแล้วนะคะ
ค่ะ
ชีวิตจะได้สะดวกขึ้นค่ะทำการผ่าตัดต้นหอมญี่ปุ่นนะคะ ก็คือด้านนอกเนี่ยจะเอาทิ้งนะคะ เพราะว่ามันสกปรกนะเธอถึงจะล้างมันก็หยาบนะ อืมเราจะกินแค่แกนกลางมันนะคะ แล้วก็ส่วนใบเล็กน้อยนะนี่ชาวช่องท่านไหนอยากทำตามนะคะ ก็ใช้กึ๋นไก่สองร้อยกรัมนั่นแหละ แล้วก็ต้นหอมญี่ปุ่นหนึ่งทำการปรุงค่ะ
ต้น
ใช้น้ำมันงานะคะหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็สาเกนะคะ คือเหล้าญี่ปุ่นไม่เมานะ มันเป็นเหล้าทำอาหารค่ะ ใช้ใช้ใช้ ใช้สองช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำมะนาวหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ทำไมมันแค่แรดเราอะ แล้วก็อาจิโนโมโตะนะคะ ผงปรุงรสประมาณนี้เลยเธอ ขั้นตอนนี้สำคัญมากนะคะ ผงลาพันเซลใส่ลงไปอย่าให้ขาดค่ะนิดนึงค่ะ แล้วก็เกลือหนึ่งช้อนชา เตรียมวัตถุดิบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการผัดกันเลยค่ะ เปิดเตาแก๊สนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ตั้งกระทะเล่าให้ฟังเธอ
หา
ฉันเปลี่ยนวอลเปเปอร์ใหม่อีกแล้วจ้า น้องหญิงก็ทำการไปมูวอลเปเปอร์ใหม่อีกแล้วคุณนะ รอบนี้เน้นๆเลยนะคะ การงานการเงินความรักชอบมากชอบอะไรแบบนี้มากเธอไม่รู้ฉันเป็นอะไรนะ
ช
เป็นคนที่บ้ามูเตลูก็ให้หมอแอมทำให้เหมือนเดิมเนี่ยแหละเธอหมอดูที่ฉันดูดวงเป็นประจำดูดวงกับหมอแอมบ่อยมากสำหรับฉันถือว่าแม่นนะเธอฉันทิ้งพิกัดไว้ให้ตลอดแล้วคนที่ตามไปก็ชอบตามไปผิดเพจนะเธอดูให้มันดีๆคุณนะมิจฉาชีพยิ่งเยอะอยู่บางคนอยากจะดูดวงแต่ไม่ได้อยากให้วันเดือนปีเกิดหมอไงเอออันนี้หมอก็ใช้แค่รูปถ่ายในการดูดวงนะคะค่าครูก็แล้วแต่เราจะให้เลยค่ะตามกำลังศรัทธาเลยใช้วิจารณญาณในการดูดวงด้วยนะคุณนะมันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะฉันก็นอกเรื่องไปไกลนะคะและแล้วนะคะผัดกึ๋นไก่ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วคุณบอกเลยว่าจึงระเบิดเถิดเทิงนะคะใส่หอมเจียวลงไปแล้วก็โรยพริกไทยแค่นี้เลยค่ะ
ฉัน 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 คือ ใช้ ฉัน นะ
ชิมให้ดูค่ะ เธอดูดิ กลิ่นดีมากดูดิ อือหือ เก๊กฮวยบูดต้องเข้า พี่อ้นชิมไหม อร่อย เก๊กฮวยบูดต้องเข้าอ่ะ บอกเลย อือหือ รส